ครับลุยหุ้นเด่นวันนี้นะครับ ถ้าไม่พูดถึงหุ้นตัวนี้นะครับ ที่ทะยานขึ้นมา สอง วันติดต่อกันแบบแรงๆนะครับ นั่นก็คือ DTAC นะครับ มันก็ตกกระแสใช่ไหมครับ คุณผู้ชมครับ หลังจากที่เมื่อวานนี้นะครับ DTAC มีประเด็นดีเข้ามานะครับ นั่นก็คือคณะกรรมการกสทชนั่นเองแหละครับ ก็มีการเห็นชอบ สาม แผนแม่บทหลักแล้วนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับเขามองว่าจะมีการประกาศลงในราชกิจจานุเบกษาในวันที่ หนึ่งถึงสอง เมษายนนี้นะครับ รวมไปถึงภายในเดือนกันยายนถึงตุลาคมนะครับ ก็จะมีการเปิด ใบเปิดประมูลใบอนุญาต สามจี ครับคุณผู้ชมครับ ซึ่งการผ่านร่างแม่บทดังกล่าวนะครับ จะทำให้การเดินหน้า สามจี สองจุดหนึ่ง กิกะเฮิรตซ์นะครับ ไม่ใช่ สามจี กิกก๊อกอย่างทุกวันนี้นะครับ เดินหน้าขึ้นไปได้นะครับ และนั่นแหละครับ คนส่วนใหญ่มองว่าจะส่งผลดีกับ DTAC ครับ เดี๋ยวเรามาไล่เรียงกันนะครับ ว่าจะส่งผลดีอย่างไรและเป็นอย่างไรสำหรับหุ้น DTAC ที่ทะยานขึ้นมาขณะนี้นะครับ จริงๆแล้วผมอยากให้คุณผู้ชมรู้จัก DTAC ให้มากกว่านี้นะครับ ผมว่าเราคงจะรู้จักกันดีแล้วล่ะครับว่า DTAC นะครับคือผู้ให้บริการเครือข่ายโทรศัพท์มือถือในระบบ สองจี และก็ สามจี นะครับ รวมไปถึงข้อมูลด้วยนะครับ ก็จะให้บริการทั้งรายเดือนนะครับ รวมไปถึง เติมเงินด้วยนะครับ คุณผู้ชมครับ โดยสิ้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ครับ DTAC มีลูกค้าอยู่ ยี่สิบสาม ล้านรายนะครับ เป็นต่างจังหวัดซะส่วนใหญ่ครับ สิบแปด ล้านรายนะครับ ส่วนกรุงเทพก็อยู่ที่ ห้า ล้านรายครับ Market Share ของ DTAC นะครับสำหรับผู้ให้บริการมือถือนะครับ อยู่ที่ สามสิบถึงสามสิบเอ็ด ครับ ซึ่งตรงนี้แหละครับ เดี๋ยวเราจะมาไล่เรียงกันนะครับ ผู้ถือหุ้นหลักๆของ DTAC นะครับ นั่นก็คือเทเลนอร์นะครับ บริษัทมือถือยักษ์ใหญ่สัญชาตินอร์เวย์ครับ คุณผู้ชมครับ ซึ่งตรงนี้ครับ เทเลนอร์นะครับ ที่ผ่านมามีข่าวออกมานะครับ ไม่ใช่มีข่าวสิครับ เขาทำไปเรียบร้อยแล้วครับ คือเขาเอาเงินปันผลออกจากบริษัท DTAC ไปค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ท่ามกลางขณะนั้นครับ มีกระแสมองว่าเทเลนอร์เป็นนอมินีมีบริษัทสื่อสารของไทยเนี่ยมีนอมินีดูอยู่นะครับ ซึ่งสื่อสารไทยเนี่ยเขาให้ต่างชาติถือหุ้นได้ไม่เกิน สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองแหละครับ ซึ่งขณะนี้นะครับก็มีการหลังจากมีการนำเงินออกไปกว่า เจ็ดหมื่น กว่าล้านนะฮะจ่ายปันผลนะครับนั่นเองแหละครับคุณผู้ชมครับตรงนี้มีการมองว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเทเลนอร์เขาอาจจะมีการทำให้ถูกกฎระเบียบหรือเปล่านะฮะตรงนี้ต้องใช้คำว่าวงเล็บหรือเปล่า เพราะว่าเป็นสิ่งที่เขามีการคาดเดาและคาดการณ์กันนะครับ หลังจากที่เขามีการนำเงินออกไปจากบริษัทพอสมควรแล้วครับ แต่ว่าถ้าถามถึงทิศทางของธุรกิจของเขาเป็นอย่างไรนะครับปี สองพัน ห้าร้อยห้าสิบสี่ ครับ โดยเฉพาะไตรมาส สี่ ถือว่าเป็น ปีที่ค่อนข้างแย่สำหรับตัวของ DTAC นะครับ เกิดจากอะไรครับ เกิดจากที่ว่า DTAC ต้องกลับมาจ่าย ค่าสัมปทานที่เพิ่มขึ้นนะครับ หลังจากที่ มีการ ปรับกฎหมายกันนะฮะ ไม่ใช่มีการปรับกฎหมาย มีการบอกว่าการลดสัญญาสัมปทานเนี่ยมันผิดนะฮะ ซึ่งตรงนั้นนะครับก็ทำให้เดิมครับที่เขาเป็นคู่สัญญากับกสทนะครับ เดิมเนี่ยจ่ายประมาณสัก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ก็ต้องปรับขึ้นมาเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตามเดิมนะครับ แล้วก็ในไตรมาสสี่เนี่ยถือว่าจ่ายเต็มไตรมาสเป็นไตรมาสแรกครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเละเทะแน่นอนครับ กำไรสุทธิของเขาเนี่ยลดลงถึง ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เมื่อเทียบกับเมื่อเดือนเมื่อไตรมาสสามนะครับ อยู่ที่ สองพันสามร้อยเจ็ดสิบแปด ครับ แต่อย่างนี้ครับคุณผู้ชมครับมาดูกันนะฮะว่าตัวของ DTAC ในปีที่ผ่านมาเป็นอย่างไรครับ ไล่เรียงกันตั้งแต่จำนวนฐานผู้ใช้บริการของ DTAC ก่อนนะครับ ฐานผู้ใช้บริการของ DTAC นะครับ ปีที่ผ่านมาถ้าคุณผู้ชมดูกราฟนะครับ จะเห็นได้นะครับว่าลดลงจากปี สองพันสิบ นะครับซึ่งตรงนี้แหละครับเป็นสิ่งที่คนกังวลกันนะครับ เพราะว่า DTAC ตอนนั้นเนี่ยต้องยอมรับครับว่า สองจี เนี่ยมันดูล่าช้าไปแล้วคนต้องการ สามจี นะฮะเพราะฉะนั้น DTAC ที่ มีความ ไม่สะดวกเรื่อง สามจี ณ ขณะนั้นนะครับ ก็ทำให้มีจำนวนผู้ใช้ลดลงครับ รายได้เฉลี่ยเลขหมายต่อเดือนนะครับ ก็ถือว่าเท่าที่ดูนะครับ ไม่ได้เติบโตแต่อย่างใดนะครับลดลงนิดหน่อยด้วยซ้ำนะครับ ดูฝั่งด้านขวามือนะครับ แล้วก็มาดูรายได้จาก การให้บริการ non voice ครับ ซึ่งเป็นรายได้จากข้อมูล Data ต่างๆนะครับ ตรงนี้จะรองรับ สามจี นะครับ ก็ปรับขึ้นมาใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ เติบโตขึ้นมาถึง สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ คุณผู้ชมครับ แล้วก็สัดส่วนของ เอส จี เอ and เอ่อ เอส จี แอนด์ เอ นะครับ หรือว่ารายได้จากเอ่อเป็นค่าใช้จ่ายในด้านของการบริหารครับ คุณผู้ชมครับ ถ้าดูนะครับก็จะเห็นว่ามีการลดลงมาเหมือนกันนะครับ ประเด็นตรงนี้ครับ ผมจะชี้ให้คุณผู้ชมเห็นอะไรครับ เห็นว่าปีที่แล้วเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นปีที่ต่ำสุดสำหรับเขาหรือเปล่านะครับ ท่ามกลางที่เขาโดนกระแสหลากหลายเลยนะครับ ปีนี้หลังจากที่ได้ สามจี ขึ้นมานะครับเขามีการคาดหวังกันว่า DTAC เนี่ยจะเป็นผู้ที่ได้รับการประมูล สามจี ได้ในที่สุดนะครับ ซึ่งตรงนี้ครับเขาก็บอกว่าจะทำให้ DTAC เนี่ยที่จะต้องจ่ายสัมปทานวันนี้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ลดลงมาครับ ต้นทุนของเขาณจุดนี้จะลดลงมานะครับ ขณะเดียวกันครับ ถ้าลองไปดูในไตรมาสหนึ่งนะครับ ก็ถือว่า DTAC จะดีขึ้นจากไตรมาสสี่ครับ เพราะว่า DTAC ปีนี้นะครับ จะได้รับในส่วนเรื่องของภาษีนะครับ จากเดิมเนี่ยภาษีนิติบุคคล สามสิบเปอร์เซ็นต์ จะลดมาเหลือ ยี่สิบสาม DTAC ก็จะได้รับประโยชน์จากส่วนนี้นะครับ เมื่อเทียบกับปี ส องพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ในไตรมาส สี่ ครับคุณผู้ชมครับ ซึ่งตรงนี้นะครับ นอกจากนี้ก็ยังจะได้ผลดีจากการเปิดตัว iPhone โฟร์ เอส นะครับ แล้วก็จะทำให้กำไรสุทธิของ DTAC ดีขึ้นครับ อย่างเช่น Asia Plus นะครับ มองกำไรสุทธิของ DTAC นะครับว่า จะมีการเติบโตขึ้นมาพอสมควรนะครับ จากไตรมาส สี่ อย่างมีนัยสำคัญนะครับ และอาจจะอยู่ในระดับใกล้เคียงกับไตรมาสหนึ่งของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ได้ครับ ก็อย่างที่ผมบอกคุณผู้ชมไปนั่นเองแหละครับ เรื่องภาษีที่เขาลดลงนะฮะ แล้วก็อนาคตถ้าเกิดว่า DTAC นะครับ ได้ใบอนุญาต สามจี เมื่อไหร่นะครับ ตรงนี้นะครับจะดีขึ้นนะฮะ จากต้นทุนที่จะลดลงนะครับ จากการจ่ายสัมปทาน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ มาดูตัวนี้ครับคุณผู้ชมครับ อยากให้คุณผู้ชมดูตัว Key Data นะครับ ซึ่งตรงนี้ทางด้านของ Total Asset Communication ถูกประเมินผ่านบล. Asia Plus นะครับ ดูตรง เอฟ วาย ห้าสิบห้า เอฟ นั่นเองแหละครับ ก็จะเป็นการดู forward นะครับ forecast นะครับ ว่าตัวของ DTAC นะครับ เป็นอย่างไรนะครับ โดยกำไรสุทธินะครับ เขามองว่าจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันสิบสอง ล้านนะครับ ซึ่งตรงนี้นะฮะ ก็จะทำให้ตัวของ พี อี อยู่ที่ สิบสามจุดสี่ศูนย์ เท่าครับ ถ้าเกิดว่าราคาเหมาะสมของเขานะครับ คือ แปดสิบสองบาทหกสิบ สตางค์ครับ ณ วันนี้นะครับ ถ้าดูทางเทคนิคนะครับ จุดที่จะเก็บได้แล้วก็มีคนเก็บไปเยอะนะครับ นั่นก็คือ แปดสิบสองบาทห้าสิบ สตางค์ครับ คุณผู้ชมครับ หุ้นส่วนใหญ่นะฮะที่เพิ่ง ขึ้นมานะครับ มักจะมีแรงส่งอย่างต่อเนื่องอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นในการลงทุนต้องดูด้วยนะฮะ โดยเฉพาะถ้าเกิดว่าเป็นแรงส่งในตลาดขาขึ้นนะครับ เราก็ต้องพิจารณาดูกันต่อไปครับ ทั้งหมดทั้งมวลต้องบอกคุณผู้ชมนะฮะว่าไม่ได้เป็นการเชียร์หรือว่าไม่ได้เป็นการแนะนำให้ขายหรืออะไรนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลเพื่ออยากให้คุณผู้ชมทราบรู้ทันข้อมูลเท่านั้นเองครับ นี่แหละครับคือช่วงลุยหุ้นเด่น